ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ กดที่ปุ่มสีแดงด้านล่าง จากนั้นให้กดที่กระดิ่งอีกหนึ่งครั้งเพื่อรับการแจ้งเตือนนะครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้จะพูดถึงวิธีการปรับความสว่างหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ คลิปนี้จะพูดถึงว่าวิธีการปรับความสว่างหน้าจอมันปรับได้อย่างไรได้บ้าง แล้วก็ปัญหาต่างๆที่หลายๆคนเจอมานะครับ เพราะอย่างที่ผมออสอบถามปัญหาหรือคนมาสอบถามปัญหาผมจะติดปัญหาที่ว่าไปดูคลิปอื่นๆมานะครับเขาสอนให้ปรับความสว่างใน Setting Display หรือก็หรือคลิกที่ตรง Notification ตรงนี้แล้วให้เลือกปรับเอ่อเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปเลื่อนมาเพื่อปรับความสว่างหน้าจอได้เลย แต่ว่าทำไมเครื่องผมไม่มีล่ะพี่ทำไมเครื่องอื่นเขามีหรือคนสอนมีมันอยู่ที่เวอร์ชัน Windows หรือเปล่านะครับ ก็คลิปนี้จะมาอธิบายกันให้ทั้งหมดเลยว่าการปรับความสว่างหน้าจอแบบถูกวิธีนะครับ แล้วมันมีวิธีไหนได้บ้างที่สามารถที่จะปรับความสว่างหน้าจอได้นะครับ โอเค เรามาเริ่มถึงวิธีการปรับความสว่างหน้าจอกันก่อนนะครับ จาก basic ง่ายๆก็คือในฟีเจอร์ของ Windows สิบ ที่ผมพูดไปให้ฟังกันนะครับ ผมจะเปิดนะครับหน้าเว็บ support ของ Microsoft ให้ดูเลยนะครับ ว่าทาง Microsoft เนี่ยเขาแนะนำว่าการปรับความสว่างหน้าจอเขาปรับกันแบบไหนนะครับ วิธีการปรับความสว่างหน้าจอนะครับจะมีด้วยกัน สอง ทางด้วยกันนะครับ ก็คือทางแรกเลยก็คือคลิกไอคอนที่เป็นตรง Taskbar ตรงนี้นะครับ ที่อยู่บริเวณมุมด้านล่างนะครับ ขวามือนะครับ ที่เป็น Notification ตรงนี้นะฮะแล้วคุณก็เลือกนะครับตรง Brightness ตรงนี้เลือกซ้ายเลือกขวานะครับ ปรับความสว่างได้ตามต้องการนะครับ หรือให้คลิกขวาตรงนี้นะครับ เลือก Setting นะฮะแล้วไปที่ Display เอ่อ System นะครับ เลือก Display นะครับ แล้วคุณก็จะเห็นไอคอนปรับความสว่างนะครับ ไปซ้ายไปขวาได้ แต่สำหรับคนที่คลิกตรงนี้ก็ไม่เจอ คลิกตรงนี้ก็ไม่เจอเหมือนผมเนี่ย ก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับ เพราะว่าทาง Microsoft เขาก็แจ้งรายละเอียดมาเหมือนกันว่าทำไมคุณถึงไม่เห็นตรงนี้นะครับ ไม่ใช่เครื่องคุณเสียหรือเวอร์ชัน Windows คุณเก่าหรือเวอร์ชัน Windows คุณไม่เหมือนคนอื่นนะครับ เขาจะเขียนโน้ตตรงนี้เลยว่าคุณจะนะครับไม่เห็นนะครับแถบไอคอนนะครับที่แสดง สไลด์นะครับที่สามารถที่จะปรับความสว่างหน้าจอของคุณได้ก็คือไอ้สไลด์ตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยคุณจะมองไม่เห็นนะครับ ถ้าหน้าจอมอนิเตอร์ของคุณเนี่ยเป็นแบบ external นะครับคำว่า external monitor เนี่ยหมายความว่าจอคอมพิวเตอร์ของคุณตั้งอยู่ข้างนอกนะครับ ตั้งอยู่ข้างนอกหมายความว่ายังไงก็คือ ก็คือในที่นี้หมายความว่าเครื่องของคุณเป็นคอมพิวเตอร์ พี ซี ตั้งโต๊ะนั่นเองนะครับ ที่มีสายเชื่อมต่อจากเอ่อ ซี พี ยู นะครับ หรือเคสเนี่ยออกมาแล้วเป็นจอคอมพิวเตอร์นะครับ คุณจะทำไม่ได้นะครับ แล้วเครื่องไหนทำได้บ้างก็คือเครื่องที่มีจอคอมพิวเตอร์ติดกับตัวเครื่อง ก็คือพวกโน้ตบุ๊กนั่นเองนะครับ ที่เราเรียกกันว่าโน้ตบุ๊กนะครับ ก็คือเอาง่ายๆคือคอมพิวเตอร์ พี ซี ตั้งโต๊ะเนี่ยทำไม่ได้นะฮะ แต่ว่าโน้ตบุ๊กทำได้นะครับทำแบบสองวิธีที่ผมทำให้ดูเนี่ยทำได้นะครับทำแบบเนี้ยทำได้ แต่ถ้าคอมพิวเตอร์ที่เป็นคอมพิวเตอร์ พี ซี จะทำไม่ได้ อันนี้จะจบนะครับเรื่องเรื่องปัญหาด้วยว่าเฮ้ยทำไมเครื่องผมมีทำไมเครื่องคนอื่นมีเครื่องผมไม่มีทำไมคลิปเขาสอนกันทำไมเครื่องผมไม่มีนะครับ อันนี้จะจบเรื่องนี้นะฮะแต่สำหรับคนที่อยากจะถามว่าเอาแล้วผมอยากจะทำในคอมพิวเตอร์ทำได้ไหมนะครับ จริงๆทำได้นะครับ โดยผ่านโปรแกรมของ NVIDIA Control Panel นะคลิกขวาที่ตรงนี้นะฮะเลือก NVIDIA Control Panel หรือนะครับ search ตรงนี้ก็ได้นะครับ NVIDIA นะฮะ Control Panel นะฮะที่ใครที่มีการ์ดจอของ NVIDIA นะครับ หรือ นะฮะใครที่มีการ์ดจอของยี่ห้ออื่น แล้วมีตัวโปรแกรม control พวกอาจจะเป็น เอ ที ไอ หรืออะไรก็ช่าง มันสามารถจะทำได้นะครับ โดยไปที่นะฮะ Display Adjust อันนี้เป็นของ NVIDIA นะครับ แล้วคุณเลือกที่ User Setting ตรงนี้นะครับ คุณปรับที่ Brightness ตรงนี้ได้นะครับ มันก็จะมีวิธีการปรับความสว่างหน้าจอแบบมืดแบบสว่างแบบนี้ได้เหมือนกันนะฮะ แต่ว่านะครับไม่แนะนำให้ทำนะฮะ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าวิธีการปรับผ่านซอฟต์แวร์นะครับที่ไม่ได้ปรับผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์เองนะครับ โดยปรับผ่านซอฟต์แวร์ตรงนี้นะ เพราะมันจะปรับความสว่างแบบไม่เป็นธรรมชาตินะครับ จะไม่เหมือนวิธีการปรับความสว่างแบบในจอเองนะฮะ ก็คือจะทำแบบเล็กๆน้อยๆได้ให้มันสว่างขึ้นมาเล็กๆน้อยๆได้ แต่ว่าจะปรับแบบที่มันเป็นมืดๆเลยให้มันสว่างไปเลย มันจะเหมือนคุณเอาภาพมืดนะครับ แล้วมาปรับให้มันสว่าง มันจะสว่างแบบมืดๆ มันจะสว่างแบบไม่ธรรมชาติ ไม่แนะนำให้ทำนะครับ แต่ว่าถ้าคุณอยากได้เพิ่มความสว่างมานิดหน่อยก็ทำได้นะฮะ อันนี้คือทำผ่านเอ่อ Control Panel ของพวกการ์ดจอต่างๆนะครับ ก็คือแนะนำว่าทำในระยะที่น้อย แต่ว่าถ้ามันมืดมากๆก็ไปปรับจากวิธีอื่นที่ผมจะสอนนะครับ วิธีการปรับที่ถูกวิธีก็คือนะครับ คุณต้องนะครับไปปรับที่นะครับ มันบอกเลยว่า you change to brightness นะที่นะครับ external monitor ก็คืออธิบายง่ายคือคุณต้องปรับที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ของคุณเองนะครับ คือกดที่จอคอมพิวเตอร์นะวิธีการปรับความสว่างหน้าจอที่จอคอมพิวเตอร์ทำได้ยังไงนะ เดี๋ยวผมจะ search ให้ดูนะครับจากวิธีการปรับนะครับหน้าจอคอมพิวเตอร์ของ Samsung นะครับ ผม search คำว่า Adjust Screen นะครับ Brightness นะครับ Samsung Monitor นะครับ มันก็จะมีวิธีการปรับความสว่างหน้าจอของ Samsung ให้ดูนะฮะ ก็เข้าเว็บไปที่ของ Samsung เลยนะครับ สังเกตที่ตรงนี้นะครับ samsung dot com นะฮะเขาจะสอนวิธีการปรับความสว่างหน้าจอของเอ่อมอนิเตอร์ของยี่ห้อเขานะครับ ซึ่งเวลาคุณมีจอคอมพิวเตอร์เนี่ย คุณจะเห็นเมนูอยู่ตรงลักษณะแบบนี้นะที่เป็นตรงนี้ที่ผมวงกลมเนี่ย พอขยายมามันจะเป็นลักษณะแบบนี้ที่มีตัวปิดจอ มี auto มีเซนเซอร์ มีเอ่อไบนง brightness อะไรพวกนี้นะฮะ สังเกตที่ตรงนี้นะครับ คุณจะเห็นไอคอนที่เป็นสัญลักษณ์รูปเหมือนพระอาทิตย์ แล้วก็มีลูกศรขีดขึ้นนะครับคือวิธีการปรับความสว่างหน้าจอนั่นเองนะฮะ บางจอคอมพิวเตอร์คุณอาจจะกดที่แป้นด้านหน้านะครับ กดที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่บางรุ่นอาจจะต้องมากดที่ด้านล่างนะครับ ขอบด้านล่างนะครับ คุณกดที่ตรงนี้หนึ่งครั้ง ครั้งแรกจะเป็นการแสดงเมนูเนี้ยขึ้นมานะครับ และกดที่ตรงนี้อีกหนึ่งครั้งนะครับ จะเป็นการปรับความสว่างหน้าจอนะครับ หรือคุณนะครับจะกดที่ตรงไหนก็ได้หนึ่งครั้งให้มันขึ้นเมนูขึ้นมา แล้วคุณกดที่เมนูตรงนี้นะมันจะขึ้นลักษณะแบบนี้ขึ้นมานะฮะ ก็คือเป็นเมนูให้คุณเลือกเป็นแบบนี้ แล้วคุณก็เข้าไปเมนูของเอ่อกดลูกศรซ้ายขวาแล้วเลือกไปที่ brightness นะครับ แล้วก็ปรับความสว่างคล้ายๆแบบนี้นะครับ อันนี้คือวิธีการปรับความสว่างแบบถูกวิธีโดยปรับที่หน้าจอคอมพิวเตอร์เองนะ ซึ่งแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ คุณอาจจะต้องไป search ตามยี่ห้อที่คุณใช้งานอยู่นะฮะ ผมจะลอง search ของยี่ห้อ แอล จี ให้ดูแล้วกันนะ สมมุติว่าคุณใช้ยี่ห้อ แอล จี นะครับ ใช้คำ search แบบผมก็ได้นะครับ เนี่ย Adjust Screen Brightness นะครับ แล้วก็ยี่ห้อ แล้วก็ search คำว่า Monitor นะครับ อย่างเป็น แอล จี เนี่ยเขาก็จะมีเว็บไซต์ของ แอล จี เองนะครับในการสอนนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าทาง แอล จี เขาจะมีรูปภาพให้ดูไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะดูนะครับว่าวิธีการเซตหน้าจอของ แอล จี นะนี่ครับ มันก็จะมีวิธีการปรับนะครับของ แอล จี เหมือนกันนะครับ มันจะมีให้เซตเนี่ยให้ให้คุณกดที่ปุ่มเมนู เลือกตรงนั้นตรงนี้แล้วก็เลือกนะครับ มันจะมีสัญลักษณ์ให้คุณเลือกนะครับ คุณก็ไปกดเลือกเอานะฮะหรือเอาจริงๆเลยนะครับ เมนูมันก็กดไม่ยากหรอกเพราะมันมีไม่กี่เมนูนะคุณก็กดซ้ายขวาดูที่หน้าจอเลื่อนๆไปเลื่อนมาเลื่อนๆมาจริงๆผมก็ไม่เคยดูหรอกไอ้พวก ไอ้ตัว manual ของพวกนี้นะครับหรือไม่ไม่หรือไม่ก็ดูในหนังสือ manual ก็ได้นะครับก่อนก็จะมีวิธีการกดเหมือนกันนะแต่เอาจริงๆผมไม่เคยดูเลยนะผมก็กดมั่วๆกดซ้ายกดขวาเนี่ยมันจะมีลูกศรซ้ายขวามันจะขึ้นที่หน้าจอเลยว่ากดตรงนี้สมมุติว่าไอ้ปุ่มซ้ายปุ่มขวาตรงนี้เห็นไหมมันจะขึ้นที่หน้าจอเนี่ยคุณก็กดปุ่มตามตรงเนี้ยมันก็จะเลื่อนไปตามข้างบนที่คุณที่คุณเอ่อกดซ้ายกดขวานะจนกว่าจะได้เมนูที่คุณต้องการมองหาเมนูที่เขียนว่า Brightness แบบเนี้ย แล้วเข้าไปให้ได้นะครับก็คือคือคือเข้าไปใช้งานของมันให้ได้นะครับก็คือวิธีการใช้เข้าไปก็คือประมาณกลุ่มนี้มันจะเป็นการกด enter select ก่อนแล้วก็กด enter แล้วก็ปุ่มซ้ายปุ่มขวามันก็จะปรับขึ้นปรับปรับซ้ายปรับขวาปรับความสว่างให้มืดลงให้สว่างขึ้นนะแต่แล้วแต่ยี่ห้อนะ อันนี้คือวิธีที่ถูกต้องสำหรับคอมพิวเตอร์ พี ซี ตั้งโต๊ะนะครับถ้าจะปรับนะครับให้ปรับที่จอคอมพิวเตอร์นะครับอย่าไปปรับที่ซอฟต์แวร์ Control Panel หรืออะไรต่างๆนะครับนอกเหนือจากว่าคอมพิวเตอร์ของคุณเป็นโน้ตบุ๊กเพราะว่าโน้ตบุ๊กมันไม่มันไม่มีปุ่มไอ้ประมาณพวกเนี้ยที่หน้าจอนะฮะหรือบางรุ่นอาจจะมีก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นโน้ตบุ๊กส่วนใหญ่ก็คือจะปรับใน Windows ได้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นเหมือนจอที่มันมีตัวเซ็นเซอร์การปรับหน้าจออยู่ในตัวเครื่องเรียบร้อยแล้วซึ่งปรับให้เข้ากับ Windows แล้วแต่จอคอมพิวเตอร์นะครับมันของที่เป็นจอเอ่อ พี ซี เนี่ยมันเป็นแค่สายนะครับแล้วยื่นออกจากจอนึกภาพออกไหมครับว่าจอของมันเองเนี่ยถึงไม่ได้ต่อกับคอมพิวเตอร์เนี่ยมันก็สามารถที่จะปรับความสว่างหน้าจอคอมพิวเตอร์ได้นะโดยที่ไม่ต้องผ่านไอ้ตัวเคสเลยก็ได้เพราะว่าจอมันก็มีความสว่างของมันเองนะครับซึ่งถ้าสมมติว่าตัวมันเองเนี่ยปรับไว้มืดอยู่แล้วถึงไปต่อกับจอคอมพิวเตอร์แล้วสั่งซอฟต์แวร์จากคอมพิวเตอร์นะครับให้มันสว่างเนี่ยมันก็จะสว่างอย่างที่ผมบอกแหละมันจะสว่างเริ่มต้นจากคำว่ามืดมาก่อนมันก็จะสว่างแบบมืดๆไม่ธรรมชาติคุณต้องปรับจอที่คุณใช้งานนะเริ่มต้นก่อนให้มันสว่างก่อนให้มันสว่างแบบธรรมชาติที่จอก่อนนะครับถึงจะมาปรับที่ซอฟต์แวร์เล็กๆน้อยๆได้นะครับอันนี้คือวิธีการปรับหน้าจอนะครับความสว่างของหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับเป็นผมย้ำอีกทีนะครับก็คือใครใช้โน้ตบุ๊กปรับในนี้ได้เลยนะครับปรับที่ notification ได้เลยหรือ set setting system นะครับแล้วเลือก display นะครับแล้วปรับได้เลยแต่ถ้าใครใช้คอมพิวเตอร์ พี ซี นะครับคุณก็ต้องไปปรับที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ของคุณนะครับโดยที่แล้วแต่ว่าคุณใช้ยี่ห้อไหนก็ search นะครับ Adjust Screen นะครับ Brightness นะครับแล้ว search ยี่ห้อและคำว่า monitor นะครับสังเกตหาที่มันมีเอ่อเป็นเว็บไซต์นะครับของเอ่อยี่ห้อนั้นๆเลยนะครับมันจะมีเว็บไซต์ยี่ห้อนั้นๆเขียนอยู่เมื่อคุณใช้ แอล จี คุณหา แอล จี ดอท คอม ใช้ Samsung คุณก็เข้าไปเว็บ ซัมซุง ดอท คอม นะครับหรือลองไป search เว็บอื่นดูก็ได้มันอาจจะมีเอ่ออย่างอันเนี้ยเป็นของเว็บไซต์อื่นเขาอาจจะมีรูปภาพเหมือนกันนะครับถ้าใครทำไม่เป็นก็เน้นที่มันมีรูปภาพประมาณแบบเนี้ยเห็นไหมมันก็จะมีเหมือนกันก็จะสอนเหมือนกันว่าวิธีการปรับแบบนี้แบบนี้ทำยังไงอะไรยังไงนะโอเคนะครับจบนะครับเรื่องการปรับความสว่างหน้าจอก็อธิบายให้เข้าใจกันแบบครบถ้วนกระบวนความแล้วผมว่าน่าจะครบแล้วเพราะว่ามีคนถามผมมาพอสมควรเหมือนกันว่าพี่ทำไมผมไปดูคลิปอื่นๆมาแล้วเขาสอนปรับใน Windows ได้เลยทำไมเครื่องผมไม่มีนะครับอันนี้น่าจะเข้าใจแล้วนะว่ามันทำได้เฉพาะโน้ตบุ๊กถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ พี ซี ทำไม่ได้คุณก็ต้องไปปรับที่หน้าจอเพราะว่าจริงๆมันปรับไม่ยากอะไรหรอกนะฮะ โอเคครับ ใครที่ติดปัญหานะครับเรื่องการปรับความสว่างหน้าจอ หรือคุณอาจจะใช้ยี่ห้ออื่นนะครับ ซึ่งหาไม่เจอคุณอาจจะมาถามผมก็ได้ผมอาจจะไป search หาอินเทอร์เน็ตแล้วอาจจะมาทิ้งลิงก์ให้คุณได้นะครับ ลองคอมเมนต์ถามกันที่ด้านล่างคลิป ถ้าผมว่างก็จะมาตอบ หรืออาจจะมีคนมาช่วยตอบนะครับ ก็จะแก้ปัญหาให้คุณได้นะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่เห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์รบกวนช่วยกดติดตามนะครับ แล้วกดที่กระดิ่งเอาไว้ด้วยเผื่อเวลามีคลิปอะไรใหม่ๆมา จะได้มาแนะนำกันให้ทราบ แล้วก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับ จะได้มีกำลังใจในการสร้างคลิปดีๆนะครับ มาให้ได้รับชมกันต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ชมคลิปเสร็จแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับ